안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP เพื่อที่จะพาทุกคนมาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP และสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง 5 อันดับเกิร์ลกรุ๊ปโดยเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีใต้ ในช่วงวันที่ 9 มีนาจนถึง 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกนะครับ อันดับที่ 5 ได้แก่วง (G)I-DLE สำหรับ (G)I-DLE นั้นนะครับ สามารถทำคะแนนไปได้มากถึง 2,690,821 คะแนน และสำหรับ (G)I-DLE นะครับ ก็จะมีการ comeback ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ใกล้จะถึงนี้ มาเตรียมตัวรอดูความปังของสาวๆ (G)I-DLE กันด้วยนะครับ ต่อไปที่อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้ไปก็คือ Twice นะครับผมสำหรับสาวๆ Twice นะครับ สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 2,942,459 คะแนน ซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆเลยนะครับ ต่อไปอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 นั้นได้แก่วง IVE นั่นเองสำหรับสาวๆวง IVE นะครับ ก็สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 3,282,997 คะแนน มาเป็นอันดับที่ 3 ใน Girl Group Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายนเลยนะครับ มาต่ออันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นั้นได้แก่วง newjeans เด็กๆ newjeans นะครับ สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 5,428,500 คะแนน ซึ่งก็เป็นคะแนนที่ก้าวกระโดดห่างจากอันดับที่ 3 มามากพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับวง Girl Group ที่สามารถคว้าที่ 1 ในการจัดอันดับ Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายนนี้ ได้แก่วง blackpink นั่นเองนะครับสำหรับวง blackpink นั้นนะครับ สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 8,126,951 คะแนน ซึ่งก็ทำให้ blackpink นั้นนะครับ สามารถคว้าอันดับที่ 1 ของการจัดอันดับชื่อเสียงของ Girl Group ประจำเดือนเมษายนไปได้นะครับ และนี่ก็คือ top 5 วง Girl Group ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดประจำเดือนเมษายน อันดับที่ 5 ได้แก่ (G)I-DLE นะครับ อันดับที่ 4 Twice อันดับที่ 3 IVE และอันดับที่ 2 newjeans และอันดับที่ 1 ได้แก่ blackpink นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต อันดับของ Girl Group ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดประจำเดือนเมษายน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อันยอง